ญาติโยมทั้งหลาย ใกล้ๆถึงวันที่ 16 หวยออก ก็อย่าลืมว่าสตังค์ช่วงนี้น้อย อย่าจะไปเล่นมาก เราฟังได้ข่าวการให้หวยการบอกใบ้ต่างๆ ก็อย่าเพิ่งไปตื่นเต้น มันจะพาให้เราหมดเนื้อหมดตัว สิ้นเนื้อประดาตัว เพราะเรายังมีกิเลส เรายังมีความหลง เราก็ไปเชื่อต่างๆมากมาย อายุคนตายบ้าง หรือสำนักดังๆบ้าง อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านั้น เขาก็ไม่รู้ เพราะไม่ใช่พระอรหันต์ จะทำให้เราเนี่ยเสียดายเงิน เสียดายทอง ยิ่งตังค์ไม่ค่อยมีอยู่ ฉะนั้นไม่มีใครเลยที่จะรู้ล่วงหน้า หรือรู้ว่าจะออกเลขนั้นเลขนี้ มันจะเป็นเหตุให้เราหงุดหงิด มันจะเป็นเหตุให้เราเนี่ยหมดกำลังใจในการทำมาหากิน เงินทองได้มาด้วยความลำบาก แต่ก็มาหมดด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อย ซึ่งเราก็เสียใจ เหน็ดเหนื่อยช้ำใจเสียดายกันมาเยอะ แต่พอมาถึงใกล้วันที่ 16 หรือวันหวยออกเนี่ย มันจะเป็นการทำให้เราเนี่ยมีความหวังขึ้นมาช่วงนิดหน่อย และเราก็ต้องเสียใจช้ำใจเสียดาย ฉะนั้นต้องมีสตินะโยมนะ ไม่มีใครรู้หรอกที่เขาบอกเรา ที่แน่ใจก็อาจจะไม่ออกอย่างนั้น อย่าเพิ่งไปเชื่อใคร ต้องระมัดระวังให้ดี ตั้งสติให้ดี เสียดายเงินซื้อขนมให้ลูกหลาน ซื้อกับข้าว เติมน้ำมันรถไปส่งลูกหลาน หรือว่าให้ลูกหลานได้กินโรงเรียนบ้าง